ต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่พื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง พื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เต็มไปด้วยเงินทอง เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเบิกบานมากมาย เหลือเฟือที่คุณไม่รู้สึกขาด ที่คุณรู้สึกมั่งมี มั่นคง มั่งคั่งในชีวิตของคุณ พวกเราคือผู้ร่วมเดินทางแห่งชีวิต คือผู้ร่วมทางแห่งความมั่งคั่ง เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรวย มีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่บนพื้นที่แห่งนี้ พื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ กลับเข้ามาเถอะค่ะ กลับเข้ามาอยู่บนพื้นที่แห่งนี้ เพราะคุณมีมันอยู่แล้ว คุณสามารถยืนอยู่บนพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ และจงไว้ใจชีวิตของคุณ และเชื่อใจชีวิตของตัวเราเองค่ะ ขอบคุณและยินดีต้อนรับทุกคนที่กลับมาค่ะ จากนี้เราจะมาส่งต่อความรักไปด้วยกันค่ะ พลังแห่งความรักคือต้นกำเนิดของทุกอย่าง คือต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ต้นกำเนิดของพลังชีวิต ต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้ บนจักรวาลนี้ ทุกอย่างเกิดมาด้วยความรัก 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 วันนี้เรามาเติมความรักให้กับตัวเราเองกันค่ะ เมื่อเราเติมพลังความรักให้กับตัวเองเต็มแล้ว เราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆรอบตัวเราได้ค่ะ และสามารถแบ่งปันให้กับคนที่เรารักได้ค่ะ รวมถึงคนที่เราไม่รักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเติมพลังของความรักให้กับตัวเราเต็มแล้ว คนรอบตัวเราจะเต็มไปด้วยความรัก เราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา เราจะดึงดูดความรักเข้ามาหาเรา เราจะดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามาหาเราค่ะ เรามาเติมความรักไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆหลับตาลงช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า เรากำลังรู้สึกเบาสบาย หายใจออก เรากำลังรู้สึกเบาสบาย ร่างกายของเราเบาสบาย จิตใจของเราเบาสบาย เบาสบาย จากนั้นเอามือของเรามาจับไว้ตรงหัวใจของเรา กำหนดความรู้สึกของเราไว้ที่หัวใจของเราค่ะ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆทางปากค่ะ ทำแบบนี้3ครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ใจของเรากำลังสบาย หายใจออก ใจของเรากำลังเบาสบาย หายใจเข้า ใจเบาสบาย หายใจออก ใจเบาสบาย สบาย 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 หายใจเข้า ใจเราผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เบาสบาย เบาสบาย ใจของเราเบาสบาย ตอนนี้ใจของเราเบาสบาย สบาย สบาย หายใจเข้า ใจเบาสบาย หายใจออก ใจเบาสบาย จากนี้ให้เรานึกถึงคนที่เรารักหนึ่งคนค่ะ เรารู้สึกยังไงในการที่เรามอบความรักให้กับคนอื่น รู้สึกยังไงคะ รู้สึกดี รู้สึกตื้นตัน รู้สึกเบิกบาน อยู่ในใจของเราหรือไม่ เก็บความรู้สึกนั้นไว้ในหัวใจดวงนี้ จากนี้ให้เรานึกถึงคนที่เขารักเราอีกหนึ่งคนค่ะ รู้สึกยังไงคะ เวลาเราได้รับความรักจากคนอื่น รู้สึกดีไหม รู้สึกหัวใจมันพองโตไหม หัวใจกำลังเบิกบานไหม เก็บความรู้สึกนั้นไว้ในหัวใจของเรา หัวใจของเราเต็มไปด้วยความรัก ที่ได้รับและได้ส่งต่อออกไป หัวใจของเรารู้สึกสบาย รู้สึกเต็มไปด้วยความรัก รู้สึกดี รู้สึกเบิกบาน พลังความรัก ค่อยๆแผ่ขยายออกไป ทุกเซลล์ ทั่วทุกเซลล์ในร่างกายของเรา เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรากำลังได้รับความรัก ได้รับพลังแห่งความรักนี้ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรากำลังเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ร่างกายของเราเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก จากนี้เราจะแผ่ขยายพลังแห่งความรักของเราออกไปนอกตัวเรา ขยายออกไป 5 เมตร ค่อยๆขยายออกไป ขยายออกไป ขยายออกไป ขยายออกไปประมาณ 5 เมตร จากนี้ เมื่อเราไปที่ไหน อยู่กับใคร เราจะเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความรัก เพราะหัวใจดวงนี้ถูกเติมเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก จากการได้รับและการส่งมอบความรักไปเรียบร้อยแล้ว ถูกเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว หัวใจดวงนี้เต็มไปด้วยความรักเรียบร้อยแล้ว คุณกำลังเป็นที่รัก คุณกำลังรู้สึกรักตัวเองอย่างท่วมท้น คุณกำลังเป็นที่รัก และรู้สึกรักตัวเองอย่างท่วมท้น เราจะแบ่งความรักนี้ให้กับผู้คนที่เราได้พบได้เจอ เราจะแบ่งความรักนี้ให้กับคนที่เรารักและคนที่เราไม่ได้รัก เราจะแบ่งความรักนี้ให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เราจะแบ่งและพร้อมที่จะส่งความรักนี้ให้กับสรรพสิ่งและสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ด้วยความเต็มใจและด้วยความรักที่จริงใจ ขอบคุณทุกความรัก ขอบคุณทุกพลังงาน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คอยส่งมอบ คอยชี้ทาง ขอบคุณ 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 เสร็จแล้วอย่าลืมไปส่องกระจกและยิ้มให้กับตัวเองและบอกรักตัวเองนะคะ คุณจะเห็นแววตาของตัวเองที่เปลี่ยนไป คุณจะเห็นรอยยิ้มของตัวเองที่เปลี่ยนไป ขอบคุณผู้ร่วมทางทุกคน ขอบคุณพลังความรักทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ